แล้วเดี๋ยวตั้งใจกรวดน้ำนะครับส่วนโยมที่ยังไม่ถวายเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เป็นชาวฝรั่ง
กรวดน้ำครับยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง
วันนี้ฝรั่งเยอะมาก
เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสัพพะ
เป็นชาวฝรั่งครับ <laughs>
โย จัตตารโอธรรมาวัฏฏันติอายุวโน สุขังพระลัง รับน้ำมนต์ครับ จิตวิจารชีวิตมาพระราชของเรา ที่เราจะส่งพระพุทธโชคหมดโรคหมดภัยโชคดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านเถิด เสร็จแล้วครับโยมนำน้ำไปเทในถังสีเหลืองด้านล่างนะครับ
มาต่อแถวรับน้ำมนต์ครับ
ขอเพื่อที่จะด้วย
ด้านนี้ก็ฝรั่งครับ โอ้โห
ถอดหมดแล้ว ใช่เขาต้องให้ถอดหมดเลย
ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ครับคนเต็มครับ อาดวันนี้เยอะจริงๆครับ โอ้โห วันนี้เต็มนะครับ ขึ้นมาแล้วครับป้านี่ครับพี่น้อง
บอกไม่นาน
ยาวหอดปูนครับโอ้โหนี่ครับ
เพราะว่าคนอังกฤษ
ป้านี่ครับ เต็มครับ อือหือ ว้าว วันนี้วัดโพแตกเรียบร้อยครับ สาธุครับพี่น้องนี่ครับ งามเด้ครับ โอ้โห วันนี้คนเยอะจริงๆครับพี่น้องเว้ยนะครับยาวหอดปูนครับป๊าดนี่ครับ อือหือ หลั่งไหลมาทำบุญเนาะ วันขึ้นปีใหม่ครับพี่น้อง สาธุครับ งามเด้ครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง อือหือ วันนี้ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับ รวมทั้งคนไทยเนาะ มาทำบุญครับ วันขึ้นปีใหม่นะครับ สาธุครับ ด้านนี้ก็ฝรั่งครับ สาธุ ด้านข้างก็เป็นภาพวาดครับพี่น้อง วาดได้อย่างงดงามครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านนี้ก็ชาวฝรั่งครับ มาต่อแถวถ่ายรูปครับ อือหือนี่ครับ มาต่อแถวถ่ายรูปเต็มครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ อือหือเยอะจริงๆครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มพี่น้องนี่ครับ อือหือนี่ครับ ด้านนี้เต็มนะครับ ว้าว อือหือสวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ตรงนี้เดินไม่ได้ครับ อย่าหอดพูนครับพี่น้อง ยาวถึงทางเข้านะครับ อือหือครับ ว้าว <laughs> ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มเนาะมาวัดไทยพี่น้องเอ้ยนะครับ อือหือ สาวชาวต่างชาติแต่งชุดไทยครับ งามเด้ครับพี่น้อง นี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ ว้าว นี่ครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ อือหือ มาข้างในก็สุขใจนะพี่น้อง สุขเจอสุขใจหลายครับ โอ้โห นี่ครับ สาธุพี่น้องเอ้ย นี่ครับ งามเด้ครับ สาธุเด้อครับ วันขึ้นปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขความเจริญครับ สาธุ
Let's have a look here.
โอ้โห พี่น้องนี่ครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ
Oh, it, it, it's the way just to decorate. So, so don't forget that this is um Buddha image, not the real Buddha.
โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มครับ ชาวฝรั่งมาทำบุญครับ สาธุ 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 เป็นสาวฝรั่งครับ มาถวายเงินพี่น้องนี่ครับ สาธุเด้อครับ อันนี้เป็นมองแลกเหรียญครับ มองแลกเหรียญ สาธุ นางฟ้ามาทำบุญพี่น้องนี่ครับ เป็นนางฟ้า โอ้โห งามเด้ครับ นางฟ้ามาทำบุญครับ อือหือ นี่ครับ สาธุครับ โอ้โห ด้านนี้เป็นหนุ่มฝรั่งแต่งชุดไทยครับ ว้าว <laughs> เป็นหนุ่มฝรั่งแต่งชุดไทย <laughs> หล่อมากครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ สาธุครับ สาธุ สาธุ โอ้โห เยอะจริงๆวันนี้ สาธุ ออกมาแล้วครับพี่น้องป้าดิครับ ด้านหน้าเต็มเลยครับ อือหือนี่ครับ ด้านหน้าเดินไม่ได้ครับ ป้าดิครับพี่น้อง อือหือนี่ครับวันนี้ขาค่ำนะครับแน่นเลยครับ ป้าดหอดปูนครับพี่น้องมือนะครับ อือหือ คนหลั่งไหลมาวัดโพครับป้าด มาอย่างล้นหลามครับพี่น้องนี่ครับ เยอะจริงๆครับวันนี้ครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านนี้ก็ชาวฝรั่งครับ มาต่อแถวรับน้ำมนต์ครับ สาธุครับโอ้โห ชาวฝรั่งมารับน้ำมนต์ครับ โอ้โห เป็นหนุ่มฝรั่งครับ <laughs> โอ้โหหนุ่มฝรั่งมารับน้ำมนต์ครับพี่น้องนะครับ สาธุครับ สาธุเด้อครับ <laughs> โอ้โห สาธุครับ <laughs> อือหือ วันนี้วัดโพแตกเรียบร้อยครับ นี่ครับเป็นชาวฝรั่งมารับน้ำมนต์ครับ <laughs> สาธุครับ <laughs> สาธุครับโอ้โหสาธุสาธุ <laughs> ชาวฝรั่งครับ <laughs> สาธุ โอ้โห สาธุพี่น้องนะครับ อือหือนี่ครับ เป็นชาวฝรั่งครับ <laughs> วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ถ้าเพื่อเข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญครับ Happy New Year ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง สบายดีเด้อสวัสดีครับ
เก็บที่ทำงานแล้วทางหนอโยมจ๋าตามกำลังศรัทธาเลยนะครับตามกำลัง